อัจฉริยะติงแม่แตงโมไม่ควรรับเงิน งัดหลักฐานรอยแผลมาสู้ คดีแตงโมงัดหลักฐานใหม่สู้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกำลังติดตามรายการเล่าข่าวดาราวันนี้ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้เดินทางมายังศาลจังหวัดนนทบุรี เพื่อยื่นฟ้องหมอนิติเวชจากโรงพยาบาลตำรวจที่ได้แจ้งความเท็จเกี่ยวกับการแถลงข่าวของตนในคดีของแตงโมนิดา โดยหมอนิติเวชคนดังกล่าว แจ้งความในข้อหาความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์และหมิ่นประมาทจากการแถลงข่าว เกี่ยวกับบาดแผลของแตงโมที่พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทและจมน้ำหายไป นายอัจฉริยะจึงขอยืนยันความบริสุทธิ์และฟ้องหมอนิติเวชคนดังกล่าว เพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนายอัจฉริยะได้เดินทางต่อไปยังอัยการจังหวัดนนทบุรี ยื่นหลักฐานใหม่ในการขอให้แก้ไขคำฟ้องในคดีของแตงโมนิดา โดยเขาเปิดเผยว่าขอให้ศาลจังหวัดนนทบุรีพิจารณาคดีใหม่ และเอาผิดกับคนบนเรือทั้งหมด ข้อหาฆ่าคนตายโดยการอำพรางนายอัจฉริยะชี้แจงว่าศาลอาญาเคยมีคำพิพากษาชัดเจนว่าแตงโมไม่ได้ตกเรือและบาดแผลที่ขาของเธอไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ นอกจากนี้ก็ยังมีการแก้ไข จี พี เอส และเวลาในหลักฐานต่างๆที่ไม่สามารถเชื่อถือได้ นายอัจฉริยะได้ยื่นพยานหลักฐานทั้งหมดที่เคยนำไปยื่นต่อศาลอาญาเพื่อขอให้แก้ไขคำฟ้องและดำเนินคดีกับแซนวิสาพัฒน์และผู้ร่วมเหตุการณ์ทั้งหมดในข้อหาฆ่าคนตาย ไม่ใช่แค่ข้อหาประมาทตามคำฟ้องเดิมของอัยการที่เน้นไปที่การขับเรือโดยไม่มีใบขับขี่และการใช้เรือที่ไม่ได้รับอนุญาต นายอัจฉริยะยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่าคดีของแตงโมถือเป็นคดีที่อัปยศที่สุดในประเทศไทย ซึ่งไม่ใช่เกิดจากการประมาทแต่เป็นการฆาตกรรมอำพราง และเขาต้องการให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ได้รับโทษสูงสุดตามกฎหมายทั้งนี้ อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เชื่อว่าถ้าแม่ของแตงโมไม่รับเงินจากผู้ต้องหาบนเรือ คดีนี้อาจจะดำเนินไปในทิศทางที่แตกต่างออกไป